ไม่รู้ แล้วคุณโอ๊คล่ะครับทำอะไรครับ
อ๋อ อะไรครับ
มึงอะไรของมึงอีกนะ
อะไรอะไม่ทำอะไรเลย
ไอ้เชี่ย
อะไร
เดี๋ยวออกมาเมื่อกี้มึงทำอะไร
ก็ไม่ทำอะไร
ไอ้โอ๊คมันขำอ่ะมึงต้องทำอะไรแน่เลย
เอามันขำก็เรื่องของมันดิไม่รู้อะไรมันนะ
ว่ามึงต้องทำอะไรแน่ๆเลย ก่อความจังเลย
ถามพี่มึงดิ
เอาตะกี้มันทำอะไร ฮะ ว่าใหม่ดิ
Greetings.
ลูกว่าไงว่าไงนะลูก
กำลังคิดนะ
ลูกบอกว่ามันขโมยของเหรอขออะไร
Testing. Testing.
อ้าวอย่างนี้ก็สวย
อะไรครับ
มันบอกว่ามึงขโมยถ่านรีโมทไป
มันไหนไหนมึงบอกให้มันพูดกับกูดิ
บอกเขาไปสิลูกว่าไอ้อามันเอาอะไรไป บอกเขาไป บอกเขา
ไอ้นี่บอก ว่า
Access denied.
แต่มึงอะเป็นคนเอาไป
จริงหรือเปล่า เฮ้ยลูกกู กอดเป็นลูกมึงเชียว
มีอะไรหายไปแล้วอะ
มันอยู่ที่ไหน
นะ
มันอยู่ที่ไหนบอกมามันอยู่ที่ไหน
หาเกินหิวน้ำ
มันอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่ไหนบอกว่า บอกว่านี่อยู่ที่ไหน มันอยู่ที่ไหน มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน มึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้
ยอมบอกแล้วกูยอมบอกแล้ว
บอกมาดีๆ บอกมาดีๆ งั้นกูจะฆ่ามึงผ่านการถ่ายทอดสด โหขนาดเข็มกัดมึงยังถอดกูมาเล่นเลยขนาดเข็มกัดมึงยังไม่เว้น ไม่ ฮะ นี่มึง ขโมยของทุกอย่างใช่ไหม บอกมา